สะภะคะวะโตบุพพากนมกรังกโรมาเส
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สัพเพสัตตา
สัพเพสัตตา
สัพพสัตว์ทั้งหลาย
สัพพสัตว์ทั้งหลาย
ผู้เป็นเพื่อนทุกข์
ผู้เป็นเพื่อนทุกข์
เกิดแก่เจ็บตาย
เกิดแก่เจ็บตาย
ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น
ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น
อเวลาโหนโต
อเวราโหนโต
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
อย่าได้มีเวรซึ่งกันและกันเลย
อย่าได้มีเวรซึ่งกันและกันเลย
อัพยาปัชชาโหนโต
อัพยาปัชชาโหนโต
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย
อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย
อานีคาโหนโต
อานีคาโหนโต
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
อย่าได้ทุกข์กายทุกข์ใจเลย
อย่าได้ทุกข์กายทุกข์ใจเลย
สุขีอัตตานัง
สุขีอัตตานัง
ปริหารันโต
ปริหารันโต
จงสุขกายสุขใจ
จงสุขกายสุขใจ
รักษาตน
รักษาตน
ให้พ้นภัยทั้งปวงเถิด
ให้พ้นภัยทั้งปวงเถิด
สาธุโอกาสา
สาธุโอกาสะ
ณโอกาสบัดนี้
ณโอกาสบัดนี้
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอให้ชีวิตสัตว์เป็นทาน
ขอให้ชีวิตสัตว์เป็นทาน
มีปลาทั้งหลายเหล่านี้เป็นต้น
มีปลาทั้งหลายเหล่านี้เป็นต้น
ขอกุศลผลบุญนี้
ขอกุศลผลบุญนี้
จงเป็นพลวะปัจจัย
จงเป็นพลวะปัจจัย
ให้ชีวิตของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ให้ชีวิตของข้าพเจ้าทั้งหลาย
พ้นจากทุกโศก
พ้นจากทุกโศก
พ้นจากโรคภัย
พ้นจากโรคภัย
พ้นจากเคราะห์กรรมเวรเสนียดจังไร
พ้นจากเคราะห์กรรมเวรเสนียดจันไร
อุปสรรคทั้งหลายทั้งปวง
อุปสรรคทั้งหลายทั้งปวง
จงได้มาลายหายไป
จงได้มาลายหายไป
นำมาซึ่งความสุขความเจริญ
นำมาซึ่งความสุขความเจริญ
รุ่งเรืองงอกงามไพบูลย์
รุ่งเรืองงอกงามไพบูลย์
ในการทุกเมื่อทั้งปวง
ในการทุกเมื่อทั้งปวง
แม้นข้าพเจ้าทั้งหลาย
แม้นข้าพเจ้าทั้งหลาย
จะเดินทางไปในทิศใดๆก็ดี
จะเดินทางไปในทิศใดๆก็ดี
ทั้งทางบกทางน้ำทางอากาศ
ทั้งทางบกทางน้ำทางอากาศ
ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
เดินทางโดยปลอดภัย
เดินทางโดยปลอดภัย
ปราศจากซึ่งพยันอันตรายทั้งหลายทั้งปวง
ปราศจากซึ่งพยันอันตรายทั้งหลายทั้งปวง
เจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละ
เจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละ
ปฏิภาณธนสารสมบัติ
ปฏิภาณธนสารสมบัติ
ทุกทิพาราติการ
ทุกทิพาราติการ
มีชีวิตยืนนาน
มีชีวิตยืนนาน
ได้สร้างกุศลสมภาร
ได้สร้างกุศลสมภาร
ได้ถึงซึ่งพระนิพพาน
ได้ถึงซึ่งพระนิพพาน
เป็นที่สิ้นสุดเทิน
เป็นที่สิ้นสุดเทิน
สาธุพร้อมกันสามครั้ง สาธุ สาธุ สาธุอนุโมทามิ
ศรัทธาจะดูตัวอย่างท่านอาจารย์โสพลเด้อเพิ่นจะใช้สองมือกรอบน้ำแล้วก็ ลดบงปลาเด้อศรัทธาญาติโยมนะนี่ต่อแถวมาเลยต่อแถวมาด้านนี้แล้ว เวียนรอบเด้อศรัทธา การได้ปล่อยปลาให้ชีวิตสัตว์เป็นทานนี่ก็เรียกว่าการ เขาเรียกว่าปล่อยปลาหน้าเฉียงที่กำลังจะโดนฆ่า บนเฉียงนั่นแหละศรัทธาญาติโยมเราก็ไปยื้อชีวิตเพิ่นมาก็เหมือนกับเราได้ สร้างบุญสร้างกุศลปล่อยชีวิตสัตว์เป็นทาน ชีวิตของเราก็จะมีความยืดยาวในการให้ชีวิตสัตว์เป็นทานไม่ว่าจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรเจ้าบุญนายคุณทั้งหลาย ที่เราได้ บุพค่าลาวีกันมาก็อธิษฐานเอาก็ขอให้เจ้ากรรมนายเวรเปิ้นก็ได้ปล่อยวางคลายออกจากเฮา ให้มันผ่อนคลายลงจากกรรมที่มันหนักก็ให้มันผ่อนมันคลายลงคลายออก ก็ด้วยอานิสงส์ในการปล่อยชีวิตสัตว์เป็นทานนี่แหละศรัทธาญาติโยม อานิสงส์ก็จะเยอะแยะศรัทธาการปล่อยชีวิตสัตว์สัตว์หนึ่งก็หนึ่งชีวิต ก็เหมือนกับเฮานี่แหละเฮาก็หนึ่งชีวิตเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นสัตว์บกสัตว์น้ำ ก็ เป็นสัตว์ที่มีชีวิตเราก็ให้ชีวิตเปิ้นไปสู่ธรรมชาติปล่อยลงแม่น้ำให้มันไปตามธรรมชาติตามที่ สังขารที่จะพออยู่ได้กี่ปีกี่ปีก็ตาม เขาเรียกว่าสังสารวัฏที่พอจะเป็นไปได้ของอายุก็เหมือนกับคนเฮานี่แหละอายุก็ ไปตามสังขารวัฏของอายุสังขาร พอที่จะเป็นได้ก็สัก120เนาะ เวียนด้านขวานี่เลยโยมแล้วก็ขึ้นไปนั่งบนวิหารเด้อศรัทธาญาติโยม แล้วก็เตรียมน้ำยงน้ำหยาดไว้ด้วยเด้อ ศรัทธาที่จะร่วมทำบุญทอดผ้าป่าสร้างวิหาร หลังคาวิหารเด้อ12หลังศรัทธาญาติโยมก็สามารถปักได้เด้อตามกำลังศรัทธา พร้อมด้วย บูรณะ วิหารของวัดช่างคองก็เรียนเชิญเจริญพรได้ตามกำลังศรัทธาเด้อจะมีอยู่2ต้นศรัทธา ตามกำลังศรัทธาตอนนี้ก็คงจะเสร็จแล้ว ก็ จะได้พากล่าวถวาย เข้ามาใกล้ๆเด้อเอาน้ำหยาดมาด้วยเด้อศรัทธาญาติโยม เอาน้ำหยาดเด้อเราเตรียมน้ำหยาดพอถวายนี้แล้วเราก็จะได้ปั่นพร แล้วก็เราก็จะถวายพระป่าด้วยเราก็เตรียมน้ำหยาดมาพร้อมกัน เข้ามาใกล้ๆโยมเข้ามาใกล้ๆเข้ามาใกล้ๆเดี๋ยวจะได้พรมน้ำมนต์เข้ามาใกล้ๆเด้อเข้ามาใกล้ๆเด้อครูบาก็จะพรมน้ำมนต์ให้เด้อ
มานั่งหน้านี่เลย
มานั่งข้างหน้า
แถวหน้าเลย เข้ามาแถวหน้า นั่นแหละเดี๋ยวตั้งหน้า
พระพุทธรูปมาด้านหน้าเลยพระพุทธรูปจะได้ถวายก่อนเด้อพระพุทธรูป มาพระพุทธรูป เข้ามาเข้ามาอ้อมมาทางนี้ก็ได้ นี่แหละโยมนั่งตรงนี้เด้อเดี๋ยวอาตมาพากล่าวก่อนเด้อเอาบนโต๊ะก่อนเด้อบนโต๊ะก่อน เราก็หันหน้ามาทางครูบาเด้อเราก็จะได้กล่าวถวาย เราตั้งนะโมพร้อมกันเด้อ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาพุทธัสสะอิมานิ มายังพันเต พุทธรูปานิ สปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ พุทธรูปานิ ติจีวรานิ สปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากันเจวะ มาตาปิตุ อาทีนันจะ ปิยชนานัง กาลกตานัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งพระพุทธรูป ผ้าไตรจีวร กับของอันเป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์โปรดจงรับ ซึ่งพระพุทธรูป ผ้าไตรจีวร กับของอันเป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพระเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข เพื่อความเจริญ เพื่อความงอกงามไพบูลย์ แก่ข้าพระเจ้าทั้งหลาย แก่ญาติของข้าพระเจ้าทั้งหลาย ที่ล่วงลับไปแล้ว มีบิดามารดา ปู่ย่าตายาย ญาติสนิทมิตรสหาย สรรพสัตว์ทั้งหลาย เจ้าวัดเจ้าวา เทวบุตรเทวดา พระแม่ธรณี เจ้าที่เจ้าทาง เจ้าบ้านเจ้าเรือน เจ้ากรรมนายเวร เจ้าบุญนายคุณ ที่ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ได้ล่วงเกินกันมา ได้ก่อกรรมกันมา ในอดีตชาติก็ดี ในปัจจุบันชาติก็ดี ด้วยกายกรรมก็ดี ด้วยวจีกรรมก็ดี ด้วยมโนกรรมก็ดี ขอให้เจ้ากรรมนายเวร เจ้าบุญนายคุณ ทั้งหลายเหล่านั้น จงอโหสิกรรม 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 แก่ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ พระพุทธรูปเรียนเชิญโยมถวายครูบาก่อนหรือเอาโต๊ะเฮาละโต๊ะเดี๋ยวจัดโต๊ะก่อนเนาะเดี๋ยวเอาโต๊ะนั่นแหละเดี๋ยวเอาโต๊ะนั้น เบิ่มเอาโต๊ะนั้นเบิ่มเอาโต๊ะนั่นแหละโต๊ะผ้านั่น โยมเข้ามาถวายพระพุทธรูปก่อนเด้อมาด้วยกันไหมมาด้วยกันไหมเอามาสองนี่เนาะมาเข้าไปด้วยกันเด้อเข้ามาด้วยกันเด้อ ทีนี้เราก็จะเข้าทีละครอบครัวทีละห้าเนาะถ้ามาครอบครัวห้าหกคนก็เข้าพร้อมกัน ถ้าครอบครัวครอบครัวเข้าด้วยกันครอบครัว ครอบครัวเด้อเอาครอบครัว เข้าด้วยกัน รองศาสตราจารย์สุธีราเนาะ ถวาย มากับครอบครัวมากับบุตรกับหลานนี่แหละจะเป็นกำลังพระพุทธศาสนาละอ่อนน้อยเข้าวัดเข้าวาตั้งแต่ยังเด็กยังน้อยนี่ สร้างบุญสร้างกุศลตั้งแต่เด็กยังเล็กนี่สะสมบุญตั้งแต่ยังละอ่อนน้อยโอ้บุญญาบารมีก็จะเกิดเด้ออนาคตอันยาวไกล มีอานิสงส์หนุนส่งเขาเรียกว่าสร้างบุญสร้างกุศลมาแต่เล็กแต่น้อย ครับ เวียนออกมาทางขวามือเด้อศรัทธา ใครจะร่วมทำบุญผ้าป่าสามัคคีผ้าป่า สร้างวิหาร วัดสันป่ายางหลวงพร้อมด้วยวิหารของวัดช่างคล้องก็เรียนเชิญเจริญพรได้เด้อตามกำลังศรัทธาเด้อโยมเด้อมีสองกอง สองผ้าป่าเด้อ ของสองวัดวัดหนึ่งก็วัดช่างคล้องอีกวัดหนึ่งก็วัดสันป่ายางหลวงบูรณะวิหาร หลังคาตั้ง12หลังเด้อศรัทธาญาติโยมก็จะได้บูรณะ เพราะมันเก่ามันทรุดโทรมเราก็จะเปลี่ยนเป็น กระเบื้อง แบบสีขาวๆที่ศรัทธาญาติโยมมองเห็นนี่แหละศรัทธาญาติโยม เราเวียนขวามาทางนี้โยม พอ ถวายเสร็จแล้วเราก็ไปเตรียมน้ำหยาดมาไว้เด้อศรัทธาญาติโยมพอเสร็จแล้วครูบาเจ้าก็จะให้พรทันทีเด้อศรัทธาญาติโยม เราก็จะถวายต้นพระป่าก่อนแล้วก็ถึงจะ ปั่นพรตอนนี้เราก็ถวายจตุปัจจัยไทยธรรมต่างๆสังฆทานต่างๆไทยธรรมไทยทานที่ศรัทธาญาติโยมได้เตรียมมา ก็ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลตั้งจิตตั้งใจมาทำบุญที่วัดสันป่ายางหลวงได้พรมน้ำมนต์กับครูบาเจ้าถือว่าเป็นสิริมงคลเด้อศรัทธาญาติโยม คนที่เดินทางมาไกลๆก็อยากจะมากราบมาไหว้วัดสันป่ายางหลวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์มี นักนะศรัทธาญาติโยมสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นวัดเก่าวัดแก่วัดโบราณ เกือบ 1,400 ปีวัดนี้อายุยาวนานมาก ก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราให้เราได้กราบไหว้เวลาเรา ทำพิธีกรรมพิธีการเสร็จเราก็ขึ้นไปสักการะได้พระเขียวโขงพระเขี้ยวแก้ว พระเจ้านั่งโกนหรือว่าพระบาทสี่รอยหรือว่าวิหารหลวง เราก็ไปสามารถได้หรือว่าพระเจดีย์พระธาตุ เรามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อยู่บริเวณรอบวัด เราก็ไปสักการะได้เด้อศรัทธาญาติโยม ตามศรัทธาเด้อศรัทธาญาติโยมเราสร้างกองบุญอีกสองกองพระป่าสองกองเด้อ ได้รับบุญรับกุศลไปด้วยกันสร้างวิหารศาลาเนี่ยเขาว่า เกิดชาติไหนชาติไหนก็จะได้อยู่ตั้งแต่วิมงวิมานสวรรค์ชั้นฟ้าบ้านสวรรค์วิมานอันงดงามเป็นคำเป็นเงินเป็นคำนั่นแหละศรัทธาญาติโยม วิหารคำวิหารเงินเพิ่นว่าในชั้นเทวบุตรเทวดา ตอนนี้ก็ชุดสุดท้ายก็จะทางเจ้าหน้าที่เพิ่นก็จะได้ยกต้นตอนนี้เราก็ปักต้นได้เด้อศรัทธาญาติโยมเด้อ ยกต้นนี้ก่อนเด้อยก ต้น เราก็จะยกต้นผ้าป่าขึ้นมาถวาย เข้ามาใกล้ๆจะได้จับต้นถวายเด้อจับต้นถวายผ้าป่าเข้ามาใกล้ๆโยมก็เข้ามากับละอ่อนก็ลูกกับหลานนั่นแหละเข้ามาใกล้ๆเลยเข้ามาใกล้ๆจะได้จับต้นถวาย นั่นแหละ หันป้ายไปทางอันนั้นให้โยมได้เห็นว่าต้นป้าย เด้อเดี๋ยวอาตมาก็จะพานำกล่าวก่อนสองต้นเด้ออีกต้นหนึ่งอีกต้นหนึ่ง ยกเข้ามาโยมยกเข้ามาปัก ตั้งใกล้ๆกันนั่นแหละโยม เอาเด้อ อาตมาจะพานำกล่าวเราตั้งนะโมพร้อมกันเด้อ
หันตมยังพุทธัสสะภะคะวะโตปุพพาคณมะกรังกโรมาสิ นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาพุทธัสสะอิมานิ มะยังภันเต ปังสุกุลจีวรานิ จตุปัจจยานิ สัปปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ปังสุกุลจีวรานิ จตุปัจจยานิ สัปปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งผ้าบังสกุลจีวร กับของอันเป็นบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์โปรดจงรับ ผ้าบังสกุลจีวร กับของอันเป็นบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพระเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข เพื่อความเจริญงอกงามไพบูลย์ แก่ข้าพระเจ้าทั้งหลาย แก่ญาติของข้าพระเจ้าทั้งหลาย มีบิดามารดาเป็นต้น ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ
โยมยกประเคนเด้อ ยกประเคนครูบายกประเคนครูบาจับประเคนจับประเคนสาธุปล่อยปล่อยทีนี้ปล่อย
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมังปังสุกุลจีวรังอาสามิกังไมหังปาปุนาติ ทุติยัมปิอิมังปังสุกุลจีวรังอาสามิกังไมหังปาปุนาติ ตติยัมปิอิมังปังสุกุลจีวรังอาสามิกัง ไมหังปาปุนาติ อธิฐามิ อธิฐามิ อธิฐามิ
สาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ
ยะถาวาริวังบุลาปริปุเรนติสาครัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังวติตังตุมังคิปเมวะสมิจจโต สัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปนะระโส ยะถามณิโชติระโสยะถา
สัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัต
วัน
ตรายโย สุขีติขายุโกภวะภิวาทนาสี สนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมา
วั
ตันติอายุวันโน สุขัง ภาลัง ไหว้พระพร้อมกันเด้อศรัทธา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโต วะกสังโฆ สังฆังนามามิ
ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย จงอภิบาลรักษาให้ญาติโยมทุกคนประสบแต่ความสุขความเจริญ รุ่งเรืองงอกงามไพบูลย์ด้วยอายุวรรณะสุขภละ อยู่เย็นเป็นสุขทั่วถึงทุกคนทุกท่านเทอ
สาธุ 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 ก็ถือว่าวันนี้เราได้มาร่วม บุญร่วมกุศลในวัดสันป่ายางหลวงก็เสร็จสิ้นบริบูรณ์พูนผลแล้วเนาะ